คุณสำอางค์ ถิรพงศ์ทำงานที่นี่นานยังครับกี่ปีครับ
10 ปีแล้ว
มากี่ปีครับ
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วมีความเห็นยังไงบ้างงานต่างงานที่โตโยต้าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
งานหนักไหมครับ
ไม่หนักหรอกค่ะ
มีงานมีอะไรบ้างต้องทำวันวันหนึ่ง
ฮะ
เพราะว่าทำทุกอย่างกันไหมครับ
เราทำทุกอย่างนะหน้าที่เราอะ หน้าที่เราทำทุกอย่างเลยป่ะ
ก็มีอะไรบ้างอีกครับ
ฮะ
มีอะไรอีก
ไม่มีอะไม่มีอะไร
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
เงินเดือนพออยู่ได้นะครับ
ก็ได้
อันนี้ย่างปีที่10ใช่ไหมครับ
ฮะ
ย่างปีที่10
จ้ะปีแล้ว
ก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานนะครับ
<laughs> จนกว่าเขาจะไล่ออก
ก็มีความเห็นยังไง บริษัทเราก็ไปได้นะเศรษฐกิจแบบนี้
อืมไปได้ ก็ถูได้ไทยไป
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวยังไม่แฟนเฟิร์นไม่มี
ไม่เหลืออยู่คนเดียวสองคนกับลูกเนี่ยจะตายแล้ว
สองคนก็ลูก
กับลูก <laughs> ลูกเรียนอยู่ด้วย
เรายังไงเราก็มีลูกคนหนึ่งต้องรับผิดชอบนะครับ
ฮะ
เพราะมันเราต้องรับผิดชอบตัวเรา
ใช่
เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ใช่ไหม
อืมเครียดอยู่เนี่ย
เราต้องไม่ต้องซีเรียสทำใจสบายสบาย ถ้าอยู่ที่โตโยต้าโชว์รูมก็ดีไปอย่างนะมันเรามีเวลา
อืม
ทำเสร็จก็ ช่วยงานนี้หน่อย
นั่งพัก ทำเสร็จจะมีอะไรหน้าที่เราเราก็ทำไปสิ
ลอง ช่วยมองกล้องหน่อย
อืม
<laughs> สบายดีนะครับโอเค
<laughs> ปะแนวดูดิ